สวัสดีครับ วันนี้หลังบ้านสีเขียว จะพาไปชมสวนทุเรียนอินทรีย์กันครับ สวนทุเรียนที่ไม่ใช่สวนทุเรียนอย่างเดียว ก็จะมีหลากหลายพืชพันธุ์ที่ผมเอามาปลูกแบบผสมผสานพึ่งพากันนะครับ ทุเรียนแปลงนี้มีทั้งหมด สี่สิบห้า ต้น ก็มีต้นที่สมบูรณ์บ้าง ไม่ค่อยสมบูรณ์บ้าง ประปนกันไป ตรงนี้ก็จะทำเป็นอุโมงค์เสาวรสครับ อุโมงค์เสาวรสก็ทำให้ร่มรื่นสวยงามดีครับ บังแดดได้ด้วย อ่า ตรงนี้เป็นกล้วยด่างครับ ใครสนใจเนี่ยมาขุดเอาไปได้เลยครับ ไม่ขายครับ แจกฟรี ไม่รู้ว่าด่างแบบไหนเนาะ ส่วนในร่องนะครับ ผมก็จะปลูกแฝก ปลูกตะไคร้ที่กินได้ แล้วก็ตะไคร้หอม ข้อดีของการปลูกก็คือสามารถกักตะกอนเวลาฝนตกลงมานะครับ กักปุ๋ยหน้าดินที่จะไหลไปกับน้ำให้อยู่กับผิวดินของเราไว้ได้ดี ส่วนใบของ ของตะไคร้หรือหญ้าแฝกเราก็เอามาตัดมาห่ม เอามาคลุมที่โคนต้นไม้ได้ เป็นปุ๋ยแล้วก็รักษาความชื้นได้ดีมาก นี่ครับ ลองมาดูดินที่โคนทุเรียนกันว่าเป็นยังไง อ่า คุยเปิดมาก็เจอไส้เดือนเลยครับ ลักษณะดินก็จะเป็นดินที่ร่วนซุยครับ มีสีค่อนข้างจะดำ เพราะว่ามีอินทรีย์วัตถุเยอะนั่นเอง แบบนี้ครับ ก็คือพวกเศษหญ้าเศษฟางพวกมูลไส้เดือนที่ย่อยสลายกลายเป็นฮิวมัส ซึ่งต้นไม้หรือพืชก็สามารถนำไปเป็นอาหารได้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นหญ้าเนเปียครับ ปลูกไว้ สามเดือนแล้ว แตกหน่อเร็วมากครับ ผมก็ตัดเอาไปให้ปลากินบ้าง เนี่ยก็แตกเร็วมากเลยทีเดียวครับ สองอาทิตย์ครับ แตกขึ้นมาใหม่ ประโยชน์ของหญ้าเนเปียก็ มีเยอะนะครับ เราจะใช้ทำเป็น ปุ๋ยก็ได้ เอาไปให้อาหารสัตว์ได้ที่เป็นสัตว์กินพืชทุกชนิดนะครับ เอาไปสับไปหั่นได้หมด ตรงนี้ครับ กล้วยตานี สูงเสียดฟ้า ต้นใหญ่มากทีเดียว นี่ครับฝ่ามือผม โคนเบิ่มเลย เพื่อนให้มาปลูกครับ มาดูทุเรียนกันต่อนะครับ ยอดทุเรียนครับ ผมจะตัดยอด ความสูงที่สามเมตร พอตัดยอดปุ๊บกิ่งเมื่อก่อนนะครับ มี ขนาดเท่านิ้วก้อยนิ้วชี้ แต่ตอนนี้ก็เริ่มอ้วนเลยครับ อ้วนเลย เท่าหัวแม่โป้งเลยครับ ตัด ยอดตัดกิ่งไปเมื่อ เดือนกุมภาที่ผ่านมานี้เองครับ ข้อดีของการตัดยอดทุเรียนก็คือเราสามารถจัดการดูแลได้ ถ้ามีความสูงมากเราก็จัดการยากนะครับ เวลา จะเก็บผลผลิตจะโยงกิ่ง จะ ให้ปุ๋ยหรืออะไรต่างๆพวกนี้ครับ ถ้าไม่สูงก็สามารถจัดการได้ง่ายไม่ต้องไปจ้างแรงงาน เพราะเราสามารถจัดการเองได้ นี่คือกล้วยเล็บมือนางที่ ห่อเอาไว้ เริ่มจะแก่แล้วครับ เดี๋ยวก็ตัดมา บ่มกินได้ ตรงนี้ก็จะเป็นมันนะครับ มันห้านาที ปลูกไว้ปลาก็กินได้นะครับ ตัดยอดเอาไปให้ปลากินเขาก็แตกใหม่ นี่คือต้นทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในสวนแล้วครับ สมบูรณ์หาอาหารเก่งนะครับ ทุเรียนจะอายุครบสามปี ก็เดือนสิงหาคมนี้นะครับ ลองมาสำรวจความสมบูรณ์ ของโคนต้นต้นนี้กัน ดินจะมีความร่วนซุยดีครับ สีดำเลยทีเดียว เรากำลัง ค้นหาไส้เดือน ดูซิว่าจะหาเจอไหม จะเจอไหมครับ ลองดูสิ ไปไหนกันหมด อ่า เจอแล้วครับ เห็นหางแล้ว ก็มาทักทายกันครับ ดึงหางกัน นี่ นี่ครับ นอนนิ่งเลยตัวนี้ นอนนิ่ง แกล้งตายนะครับ แกล้งตาย ไส้เดือนแกล้งตายก็มีนะครับ ใบก็ค่อนข้างจะสวยงามครับ ก็อาจจะมีเว้าแหว่งมั่งนะครับ โรคแมลงก็มีบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้สารชีวพันธุ์จัดการ อย่างเช่นบิวเรียเมตาไลเซียมนะครับ ฉีดสลับกันไป บางทีก็ใช้น้ำส้มควันไม้ แล้วก็สมุนไพรไล่แมลงที่ผมหมักไว้ใช้เอง แต่ส่วนใหญ่อาการก็ไม่หนักนะครับ ถ้ามีแมลงลง เพราะว่าข้อดีของการปลูกแบบผสมผสานนะครับ มีพืชผลไม้หลายๆชนิดรวมกัน มันก็ทำให้แมลงนั้นไม่รู้จะกินอะไรครับ มันไม่เจาะจง จากหนักก็จะกลายเป็นเบานะครับ ส่วนด้านริมคันที่นะครับ ผมก็จะทำขุดคันขุดร่องน้ำครับ เพื่อไม่ให้น้ำที่แปลงอื่นนั้นไหลเข้ามาในแปลงของเรา เพราะว่าถ้ามีสารเคมีเข้ามานั้นไส้เดือนเราก็จะตายได้ ขอบคันที่ก็จะมีแนวกันชนอย่างเช่นไผ่ครับ นี่คือเป็ดเทศยังไม่ออกไข่ครับ ไม่รู้จะได้กินไข่เมื่อไหร่อ่าตรงนี้มาดูที่โคนกันอีกทีครับ สำรวจความสมบูรณ์ในดิน ผมว่าทุทุเรียนโคนทุเรียนหลายๆต้นของผมนี่ ก็น่าจะมีไส้เดือนทุกทุกต้นนะครับ มีหลายตัวด้วย เพราะว่าเราคุ้ยไปเนี่ยก็เจอตลอดเลย แต่ถ้าเป็นดินแห้งๆแบบนี้นะครับ หน้าดินแห้งเราก็จะไม่เจอ ต้องขุดคุ้ยให้ลึกลงไป ลึกลงไปจนถึงความชื้นที่ไส้เดือนจะอยู่ได้ก็จะเจอตัวเขา เนี่ยครับ ถ้าขุดลึกลงไปก็จะเจอตัวเขา แต่ถ้าเป็นช่วงที่ฝนตกใหม่ๆนะครับ ที่ผิวดินก็จะเต็มไปด้วยไส้เดือน เพราะว่าไส้เดือนจะอยู่ได้ด้วยดินที่มีความชื้น สังเกตดูถ้าดินแห้ง ไส้เดือนก็อาจจะตายได้นะครับ เนี่ยตรงนี้แค่ ขุดลงไปนิดเดียวก็เจอไส้เดือนเยอะแยะเลย ครับสำหรับวันนี้หลังบ้านสีเขียวก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับรอบหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
หลังบ้านสีเขียวสวัสดีค่ะ